โดเรม่อน ตอนสติ๊กเกอร์ทดลองเป็นคู่รัก
นี่อยากอ่านตอนนี้เลยนะที่นี่เลยต่อจากอาทิตย์ที่แล้วด้วยจะเป็นยังไงนะ
รีบๆกลับไปอ่านกันเถอะแล้วเข้า
เออ
จบกันแค่นี้เถอะนะ
เธอนั่นแหละ
ฉันไม่สามารถอยู่กับเธอได้อีกต่อไปแล้ว
ฉันเองก็พลาดเหมือนกันแหละที่แต่งงานกับเธอนั่นน่ะ
โอ้โห
โอ้โหทะเลาะกันใหญ่โตเลยนะเนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็ทีนึงแล้วบ่อยเหมือนกันนะเนี่ยทะเลาะกันเนี่ย
พอกันทีเก็บข้าวของออกไปเลย
เออไปแน่ ข่าวนี้ฉันจะไม่กลับมาด้วย จะไม่กลับมาอีกเป็นครั้งที่สอง
ไปพ้น
ไม่เห็นไม่เห็น
แล้ว
อืออือ
ฮะใครดู
เออ
ฮะยังไงก็กลับมาแน่เลย
ทำมาก็ดีสิ
แหมออกมาแล้วสบายใจจังเจ้ยโอ้ย
เอา อ่ะเอาเจ็บไปสิ
นี่สองคนน่ะที่เข้ากันไม่ได้แล้วมาแต่งงานกันเนี่ยมันไม่ดีเลยนะฉันเองตอนนี้ก็อยู่กับชิซุกะได้อยู่หรอกแต่พอเห็นแบบนี้แล้วมันก็ชักจะกลัวขึ้นมาซะแล้วสิ
โถพูดอะไรเล่าโนบิตะ
เฮ้ย อืม
โนบิตะ นี่เอาละอุตส่าห์ซื้อมายังไม่อ่านอีกเหรอ
อืม
ต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะดูสิดูสิ
ไว้ก่อนเถอะ
อ๋อชิซุกะเหรออ๋ออ๋ออยากจะอยู่กับชิซุกะอย่างนั้นเหรออยากจะรู้ใช่ไหมว่าอนาคตเป็นยังไง อ้าวสติ๊กเกอร์ทดลองเป็นคู่รัก
ว้าวสวยจังเลยเหมือนอัญมณีเลย
เป็นสติ๊กเกอร์ไว้ทดลองดูว่าชีวิตแต่งงานอาจจะมีความสุขหรือเปล่านะสิ อ่ะนี่อ่ะ
อืมแค่ติดเจ้านี่ก็พอเหรอ
เออเออเอออันนึงให้โนบิตะส่วนอีกอันนึงก็ให้ชิซุกะไง ลองดู
เอาละไหนลองดูสิ
อ่ะติดเอาไว้
เป็นไง
เออโอเค
ทีนี้ก็เดี๋ยวกลับมานะ
อ่าไปดีๆนะ
เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลย
อะเอ๊ะ นี่นี่เดี๋ยวไปตามไปไหนน่ะจะไปไหนของเขานะ
อ้าวโนบิตะมีอะไรเหรอ ฉันน่ะกำลังอ่านหนังสืออยู่อะ
เออเรื่องแบบนั้นน่ะเอาไว้ทีหลังก็ได้นะจ๊ะเออฉันจะเอาของดีมาให้สวยมากเลยละ
หืม
เอาเอาเอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยมันหายไปไหนอะ
อืม
ไม่มีอะเอ้าตายแล้วหายไปไหนอะ
อืม
ก็ใส่ไว้ตรงนี้นี่นะเอ้ยไม่มีทำหล่นที่ไหนอะเนี่ย
อะไรนะ เออทำสติ๊กเกอร์ที่สำคัญหายไปงั้นเหรอเออทำไมนายที่ได้ทำแบบนี้ทำไมทำตัวแบบนี้เล่าแย่มากๆเลยจริงๆเลยนายเนี่ยไม่ไหวเลยโมโหแล้ว
คราวนี้จะไม่ทำหายอีกแล้วละจ้ะขออีกอันนะโดเรม่อนนะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
อันนี้ฉันให้เธอ
โอ้โหสวยจังเลยให้ฉันจะดีเหรอเนี่ย
เออลองติดดูสิ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวถ้าอ่านหนังสือจบแล้วจะลองติดดูนะโนบิตะขอบใจมากจ้ะ
เอ้ย เอ้า มีภรรยาที่ขยันเกินไปนึกมันก็ลำบากเนาะ
อืมอืม ลองติดดูสักหน่อยดีไหมเอ่ย <laughs> อืม อ๋อ <laughs> คุณคะ
อ้าวเชิญจ้าชิซึกะจัง
กลับมาแล้วค่ะ
ฮะฮะ อุ๊ย แปลกๆ
โนบิตะจ๊ะ
เออชิซุกะจังมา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 แล้วเหรอ
แน่นอนละสิฉันน่ะ เป็นภรรยาของเธอนี่นา
ปปปภรรยาฉันก็เป็นสามีเธอเหรอ
อือหือหือหือ
เหมาะกันมากเลยนะเนี่ย
เออใช่ไหมเล่า
จะจะเชิญนั่งก่อนจ้า
จ้าขอบใจจ้า
อือหือหือหือ
เออ
เออเขินกันไปเขินกันมา เอา
เอาไงดี
ทั้งสองคนน่ะเขินกันใหญ่เลยอะ
เดี๋ยวไปเอาชามาให้นะจ๊ะ
อ๋อฉันจัดการเองจ้าชานะคุณนั่งลงดีกว่านะคะเดี๋ยวนะ
คุณ เรียกคุณอย่างนั้นเหรอคุณ คุณ
โอ้โหโอ้โหนี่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 ยังไม่ได้คุยอะไรกันสักคำหนึ่งอย่าเวอร์ดิโนบิตะ
ยังไม่ชินน่ะแบบเนี้ย ครั้งนี้นะจะตัดสินใจแล้วล่ะว่าพวกเราจะแต่งงานกันแน่นอนเลย
อืมท่าทางแบบนั้น
อ่าเชิญเลยจ้า
ขขอบใจมากจ้ะ
ขอบใจนะขอบใจอืมอร่อยแฮะอร่อยจัง
อืมอร่อยชาที่ชิสกะชงมาให้เนี่ยอร่อยจังเลย
เออจริงเหรอจ๊ะดีใจจังเลยถ้าอย่างนั้นลองกินเค้กดูด้วยสินี่ก็อร่อยเหมือนกันนะอ้ำอ้ำ
ไหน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 อ๋อ อร่อยสลับกันนะอ้าปากกว้างๆเลยกว้างๆเลยอ้า
อ้า อืม
ดีมาก
อืมจริงด้วยสิ กินได้ด้วยนะนี่ก็มีช็อกโกแลตจ้าน่ากินจัง
ได้ได้จากช็อกโกแลตจากชิซุกะอย่างนั้นเหรอจ้าเนี่ย ชิซุกะจัง
อ๋อช็อกโกแลตอ๋อ
ชิซุกะจัง
โนบิตะจัง
ชิซุกะจัง
โนบิตะ
ชิชิซุ
โนบิ
อ๋อ อ่ะอ่ะอ่ะไม่มีใครเห็น นี่ลักกี้ แหมเหมาะกับคนหน้าตาดีอย่างฉันเลยนะเนี่ยหัวใจสีแดงอะอะเดะอะเดะเอ๊ะอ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 ะ
อ้าวเชิญจ้า
กลับมาแล้วค่ะ
เอ๊ะซึนิโอะก็บอกว่ากลับมาแล้ว
อาโนบิตะจ๋าอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ
แค่ไปห้องน้ำเฉยๆแล้วจะรีบกลับมานะจ๊ะคอยก่อนนะ
จ้ารีบๆกลับมานะจ๊ะ
อืม
เรือแล้วละจ้า โอ้ยร้อนจังว้าย
เจอแล้วดาลิง
อะไรกันเนี่ย
อุ้ย
โอ้ที่รักเบเบ้ทิ้งฉันไว้แล้วไปไหนมาเนี่ยไม่อยากห่างกันเลยนะเขาไม่ชอบเลยตัวเอง
ฮะ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยใหญ่แหยงชะมัดเนี่ย
โอ้
เอ้ย
โอ๊ยมามาจูจู
อุ๊ยตายแล้ว
ออกไปออกไปออกไป
โอ๊ยนะ
อุ๊ยตาย
อย่าเข้า
มาจู
แล้ว
มานะออกไป
หน่อย darling นะ darling
ออกไป
ตายตายตาย
ขอโทษนะ darling
ไปเลย ลาก่อน
โอ้ โอ้ยว้ายทำไมล่ะ darling
แค่ไปห้องน้ำเฉยๆแล้วจะรีบกลับมานะจ๊ะคอยก่อนนะ
จ้ารีบๆกลับมานะจ๊ะ
อืม
เรือแล้วละจ้า โอ้ยร้อนจังว้าย
อาเจอแล้ว darling
อะไรกันเนี่ย
อุ้ย
โอ้ที่รักเบเบ้ทิ้งฉันไว้แล้วไปไหนมาเนี่ยไม่อยากห่างกันเลยนะเขาไม่ชอบเลยตัวเอง
ฮะ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยใหญ่แหยงชะมัดเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยมามาจูจู
อุ๊ยตายแล้ว
ออกไปออกไปออกไปอย่า
โอ๊ยนะมาจู
อุ๊ยตายแล้ว
เข้ามานะออกไป
หน่อย darling นะ darling
ออกไป
ตายตายตาย
ขอโทษนะ darling
ไปเลย ลาก่อน
โอ้ โอ้ยว้ายทำไมล่ะ darling
ลาก่อนอย่าเอามาอีกนะ
อุ๊ยตาย
เดี๋ยวก่อนสิรับช็อกโกแลตนี่ของเขาไปด้วยสิเป็นของแพงมากมาจากฝรั่งเศสเลยนะที่ไม่มีคือความรู้สึกของเขานะตัว
เอ้ยเอ้ย เออ ไม่เอาอ่ะ
อะ โอ้ย หงิกงอเลย ทำไมทำอย่างนี้คนบ้า ใจร้าย
โอ้
โอ้ย
ยเอ้
โอ้ย
ย
โอ้ย
ช้าจังเลยนะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อ๋อ
ก็มีเรื่องลำบากใจนิดหน่อยอะจ้ะ
เอ๊ะเพราะฉันเหรอจ๊ะ
ไม่ไม่ไม่ใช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 ่เลย
เอ้ยค่อยยังชั่วหน่อยถ้าถูกเธอเกลียดแล้วแล้วก็ฉันคงมีชีวิตต่อไปไม่ได้รักฉันหรือเปล่าจ๊ะ
เออ เออแน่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 นอนสิ
รักมากแค่ไหนล่ะแค่นี้หรือเปล่า
โอ้ยคาดไม่ถึงเลยล่ะตั้งแต่ตรงนี้นะตรงนี้ถึงตรงนี้มากมายมากมายไก่กองเลยนี่นะมากกว่าที่คิดเลยเห็นไหมล่ะเนี่ย
อ้ายดีใจจังเลย ดีใจจังเลยโนบิตะวิเศษมากๆดีใจจังเลยที่รักฉันขนาดนี้
มากกว่ามากอ่ะ จ้า ชิซุกะแล้วจ้า เป็นยังไงบ้าง
ฉันอายฉันอายฉันพูดไม่ออกจ้ะ
ทำไมล่ะพูดสิพูดเถอะ
ก็ฉันอายฉันพูดไม่ได้หรอกไม่อยากพูด
พูดอีกทีนะพูดน่ะพูดหน่อยนะ
ก็มันมากเกินกว่าจะพูดออกมานะสิ รักนะรักนะจุ๊บจุ๊บ
Darling Darling
ไอ้มานั่งตัดจริตกันทางนี้อ่ะ
แต่ถึงยังไงเขาก็รักตัวเองนะ
ยังโอ้โห ฮะแกเป็นอะไรไป
ก็เพราะเขา
เป็นอะไรหรือเปล่าซูนิโอ
อะไรกันเล่า
เฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยหัวใจแดงๆ
ฮะ โอ๊ะ
ถ้าไม่เอาฉันเอานะ
อุ้ยนี่ฉันมานั่งทำอะไรอยู่เนี่ย
ฉันชอบเอาละแปะปึ๊กเลยโอ้โหทันทีเลยโอ้
อ้าว ว้า ฮะ
โนบิตะกับซึเนโอะนะคงจะตาฝาดไปสินะฉันเนี่ย อ้าวเชิญจ้า
กลับมาแล้วค่ะแฟนจ๋า
กลับมาแล้วอุ้ยอ๋ออ๋อ
อ๋อเขาแล้วทิ้งโนบิตะไว้เหงาอยู่คนเดียวจะรีบไปหาเดี๋ยวนี้นะคะแต่ว่าแต่ว่าก่อนอื่นขอยืมครัวคุณแม่แฟนหน่อยนะคะ
อ๋อ เอ้ย
วาเลนไทน์ค่ะวาเลนไทน์ค่ะ
หาคุณแม่เหรอ
ค่ะค่ะค่ะไปละค่ะ เออ
เอาเธอตามสบาย
ฉันได้มีความสุขจริงๆเลยที่มีผู้หญิงที่พิเศษอย่างนี้เป็นภรรยา
ฉันเองฉันเองก็มีความสุขที่ได้แต่งงานกับโนบิตะนะจ๊ะ อันนี้คุณคะ
อะไรเหรอ
คือว่าฉันไปเจอของตกแต่งที่ร้านขายของเล่นมานะคะ ซื้อได้ไหม
ได้สิ
โอ้ยคุณคะดีใจจังเลย
อ๋อแน่นอนอยู่แล้ว
แล้วก็อยากจะได้เสื้อผ้าใหม่ๆสวยๆด้วยนะคะ
อ๋อได้เลยรีบไปซื้อเลยจ้า <laughs> ไปเลย
ว้ายขอบคุณมากเลยค่ะโนบิตะ
เอ้ยเอาละเสร็จแล้ววาเลนไทน์วาเลนไทน์ไปสารภาพรักกับโนบิตะดีกว่าเนี่ยละช็อกโกแลตปลาสลิด
เอานี่ปิดให้ดีๆหน่อยสิ
ค่ะ
<laughs>
มาแล้วแฟนขาฉันมาแล้วค่ะขยับมาใกล้ๆตาละละอะอะไรโหเห็นแล้วหึงเลยค่ะปลาสลิดหล่นเลยอ้าวแตก นี่อิสกะเธอมโนเนียติดพันอนาสามีฉันนะ
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยมานี่
อะไรมันนี่
สามี
เอ้ย
จะทำอะไรอะโน
ขา
เฮ้ย
บิตะน่ารักฉันนะไม่ได้รักเธอ
อ้าอ้า อ้าโอ้ย
เฮ้ย
สักหน่อยนึง
โอ้โอ้ย
แค่หน้าตาน่ารักนิดเดียวอย่าถึงเท่าเองสิยะ
มานี่ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
มันไม่ใช่แค่ลงอ่างอาบน้ำอ่างเดียวกันนะย่าจะบอกให้
อ๋อ อ๋ออะไรกันเล่าเธอเนี่ยทำเป็นทำเสียงเจ็บปวดเดี๋ยวเฮอเดี๋ยวเฮอ
อ้า เจ็บเจ็บเจ็บมาสิเจ็บจริงๆอ่ะ
มันนี่โนบิตะก็เป็นของฉันนะ
ของฉันตั้งหากยะบอกว่าของฉัน
เขาเป็นที่รักของฉันนี่นา
อ่าจ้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 า
ของฉัน
โอ้ยเจ็บนะทั้งสองคนดีกันไว้เนี่ย
หมายความว่ายังไง
อ่ะ
ดีๆกันเอาไว้พูดมาสิ
ก็
แล้วที่มีฉันอยู่ทั้งคนแบบนี้เหรอเธอ
เอาก็แปลว่า
ฮะ
เออ
มีภรรยาสองคนเลยเหรอ
คือ คือว่ามันเป็นอย่างนี้นะจะอ้อย
อุ้ยตายแล้วโนบิตะใจร้ายหลอกลวงแบบนี้มันต้องช็อก
มานี่เลยพูดอะไรนะนี่นี่แน่นี่แน่นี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 ่มีภรรยาสองคนได้ยังไงฮะหย่ากันเลยดีไหม
คนบ้าคนบ้าคนบ้าจับมาสองมือเออเออเออ
ไม่อยากอยู่ด้วยแล้วนี่นะ
บ้าที่สุดฉันก็ด้วย
เออแล้วเออเออเอออะไรกันเนี่ยฮะ
หย่ากันดีกว่า
ฮะ
ฉันไม่อยู่กับเธอแล้วนะย่าเออหาแฟน
ไม่อยากอยู่ด้วย
อ้าว
ใหม่
แล้ว
ฮะอะไรกันเกิดเรื่องอะไรฮะอ๋ออ๋อ
โอ้
นี่
ย
อ้าวเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะอ้าวไม่ได้เป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามันกันหรอกเหรอเนี่ย
โอ้ยเปล่าอ่ะ
สะบักสะบอมเลย
ฉันกลัวการแต่งงานจังเลย
อ้าวโห